น่าใช่วันนี้
ใช่ใช่วันนี้พักผ่อน
UF เหรอ UF ก็เดี๋ยวคงมีอัปเดตเหรอครับ
โอเคครับ
คือเหมือนว่า ได้ข่าวข่าวได้ข่าวบ้างแล้วได้ข่าวมาอัปเดตบ้างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอ
โอ้โห
confirm ครับ เหมือนว่า รอ confirm รอ confirm
ไหนอะคุณมีคนจะมาร้องเพลงใช่ป่ะที่คุณบอกเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามาตอน
โอ้โห
อะไรอะ เขาทำอะไรอะ
อุ้ยเขาห่อศพเหรอ
แก๊งอะไรอ่ะ
บาส
พาเปลี่ยนชุดอะไรดิ
ไม่ไปช่วยแก๊งพี่เหรอพี่แก๊งพี่บอกว่าช่วยด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาให้ช่วยเขาก็วนมาอีกอะ
มา
น้องพี่ว่า เดี๋ยวนะน้องพี่ว่าอย่าพิมพ์เลยครับเพราะว่าพี่เห็นละว่ามันไม่ใช่ <laughs> น้องอย่าเลยครับน้อง อืมันไม่เกี่ยวนะครับน้องเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
กูก็ ไม่กู เดี๋ยวมันจะไอ้นี่กันเดี๋ยวมันจะแบบคุกคิกคุกคิกกันนิดหน่อย
พี่แจ๊คแต่ผมเบิกตัวละครลับนะพี่ผมบอกนะ
อย่า อีกแล้วเหรอ
มีตัวละครลับนะผมบอกก่อนนะและลับจริงนะ
ใครอะ
ตึงอะ
ชื่ออะไร
ชื่อลุง
ลุงไหนลุงโทนี่ปะ
ลุงแจ็คแป๊บโฮ
จะเอาลุงไอ้นี่มาเหรอไปได้ดีเหรอน้อง
ไอ้ลุงคนเนี้ยเขามาตามหามานั่งคู่กับพี่ตอดอะ
ไม่น่านะ
พี่ตอดบอกผมอะ
ใช่เหรอเอาดีๆคุยเหรอเนี่ย
เขา บอกว่าจะให้ลุงอะมาขับรถแทนเขาเขาจะไปนั่งยิงให้
อืมลุงเขาขับรถไม่ค่อยไหวแล้วพี่ว่าตรงเนี้ย
ไม่รู้พี่ตอดเขาบอกผมงั้น
กูว่า ไม่น่านะ น้องพี่ว่าแบบ ไม่น่านะกูว่าไม่เขาไม่น่ามาแบบ ไม่น่ามาตีกูหรอกมั้ง กูว่า หรือเปล่าวะแล้วมึงดีลไปแล้วปะเนี่ย
ไม่รู้พี่แต่เขาบอกขอห้าสล็อต
เอาดี
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะว่างถือหรือเปล่าครับ
มึงจะเอาแบบ all star มาตีกูให้แบบให้จมไม่ได้เหรอหรือว่าไงฮะ
ไม่รู้พี่เขาบอกมาอย่างนั้นแต่ ก็ไม่น่าพี่เพราะสล็อตมันเต็มแล้วอะ
มึงจะให้กูแบบโดนมึงด่าให้ได้ใช่ป่ะกูแพ้มึงเนี่ยใช่ไหม
มันน่า อะไรพี่ไม่มี
อ่ะคือเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยมึงก็จะเป็นรวม all star แล้วนะเนี่ย มึงกะจัดชุดเต็มคาราเบลให้กูเลยไง
<laughs>
ของแป้งของแป้ง
กี่สล็อตละอันนี้คนแบบคนนอกเข้ามา MD กี่สล็อตละ
สอง
สองอ่ะแค่สองเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อ้าวพวกหมึกไม่นับใช่ไหมพวกอยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้วพี่
เอ้ยกูปวดหัวเลย สัตว์เอ้ย ถ้ามึงเอามากูว่ากูก็มีสิทธิ์มีถ้าถามมีโอกาสไหมมีก็มีโอกาสโดนนะ
โดนอะไรพี่
ถ้ามึงขึ้นอาวุธให้เขาครบแบบครบมือนะแบบบวกสี่ห้าคนอะไรเงี้ยมีรถให้เขาพร้อมอุ้มอะไรเงี้ยกูว่าก็มีสิทธิ์โดน
โอ้ ไม่
ว่าไง
โบดกันแล้วไม่น่าได้หรอกพี่ห้าสล็อตอะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โหดเลยฮะ
มันก็จะไม่น่าใช่แก๊งอะ
เหมือนแบบไอ้เนี้ย เอามาเพื่อความแค้นเหรอ
แต่เขาไม่ได้เอามาหรอกพี่ เซตเนี้ยวอร์มเซตเนี้ยเรื่อยๆอะ
อืม ถ้ามึงเอามาครบแล้วมึงขึ้นของให้เขาฟูลอ่ะก็มีสิทธิ์
พี่ครับ
สวัส สวัสดีครับพี่หนวด
โอ้โห
อุ้ย
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไร
<laughs> น้อง น้อง
พี่มีใครมีบัตรแฟชั่นโกไหม
น้อง น้องเหนื่อยครับหมายถึงว่าแบบน้องผมพี่ได้ยินเสียงน้องพี่แบบพี่อยากพาน้องไปนอนพักผ่อนอ่ะหมายถึงว่าแบบพี่แบบพี่ละทวยอ่ะ
ฮะ ใช่เปล่า
ใช่ครับเหมือนเขาแบบน่าจะไปทำแบบทำงานมาเหนื่อยฟาร์มมาเหนื่อยใช่ไหมครับหนูใช่ไหม
พี่บัตรพี่บัตร
ใช่ครับใช่ครับฟังมาเหนื่อย
โอ้โหสู้ๆนะครับ
พี่บัตร
โอ้โหที่กับหยินคำว่าสู้ไม่มีกับ
เนี่ยครับน้องเนี่ยครับ
พี่บัตรพี่บัตร
คนอื่นสู้ๆนะครับ
ได้ครับ
very good
พี่บัตรหาบัตรให้หน่อยดิ
หาบัตรจากไหนอะ
บัตรโกอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่หาให้แล้วกันนะ
ขอบคุณขอรับ
โอเคครับ
พี่เหยิน
ครับ
อ่ะน้าหยินอาเหยินน้าหยิน
อุ้ยเสียง
จ๋าสวัสดีครับ
น้าหยิน มีบัตรโกไหมครับ
เฮียเสียงน่ารักจังวะ
ไม่มีครับ
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
น้าหยินรับหน่อยได้ไหม
เนี่ยมีคนคุยด้วยอะเราอะมีคนคุยด้วยอะ
อือหือ
หืม
ไอ้เฮียบัสเหรอเนี่ย
ครับพี่แจ็คพี่
โอ้โหสุดยอด
พี่บัตรอุ้มสาวที่ไหนอะพี่
อ๋อถามเขาเองเดี๋ยวถามที่ไหน
น้องชื่ออะไรนะครับ
เอาแล้ว วะผมเหรอครับ
ใช่นะครับ
ชื่อโลมาครับ
อยู่มานานหรือยังครับ
ไม่นานครับพี่
ลูกพี่ตอนนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ลูกเยอะจังวะกูจำ
แม่ชื่อฮันนี่
กูยังจำไม่หมดเลยเนี่ยทุกคนเนี้ย
จริงๆอะไม่จริงๆลูกไม่เยอะหรอกแต่เมียเยอะ
โอ้โห
พี่ว่าพ่อผมมีเหรอ
ฮะพี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่แค่โอ้โหเฉยๆนะ
พี่บัตร
<laughs> โอเค
พี่
น้องน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอาหมากระเป๋ามา23ครับ
โอ้โห
เอา
ดูรวยดีอะ
พี่ พี่ชื่ออะไรครับพี่ชาย
แฟชั่นเต็มเลย
โจะถึมทึมครับ
ว้า ดูทึมทึม
ใช่ครับน้อง
พี่มีบัตรไหมครับ
น้องน้องไม่พออีกเหรอในตัวน้องเนี่ย
พี่ครับผมอยากได้หมากกะปิปลาร้าครับพี่
คืออะไรครับ
เดี๋ยวพี่มานะแป๊บนึงนะ
หมากกะปิปลาร้าไง พี่บัสโชว์หน่อยพี่เอ้าพี่บัส พี่บัสหายตัวได้ พี่เขากะปิปลาร้าน่ะหมากะปิปลาร้าน่ะ
โรดับ
พี่มีบัตรแฟชั่นไหมครับ
โลมาเราแฟชั่นเต็มตัวไม่พออีก
เด็กน่ารักจังวะเฮียเด็กน้อย เหี้ยละ
ไม่พี่ไปผม
เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
พาไปดูอะไร
เต็มที่เลยเว้ยเต็มที่เต็มที่เต็มที่
หนูเอาอีกกี่ใบ
ขาดอีก10 ใบครับ
อ้าว
โอ้โห
เอาดิ
ขาดซะเยอะเลยลูก
ดีนะพี่มาบอกก่อนนะ
พี่หยินสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มี 14ใบ
อืม
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
พี่ไม่ชอบอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ชอบ
เนี่ยพี่บัสครับ
โอเค
ฮะ
ผมขอหมากะปิปลาร้าได้ไหม
ครับ
อะไรนะน้องเรียกว่าอะไรนะ
กะปิปลาร้า
อันไหนอะ
กะปิบาร่าไงตัว
พี่บัสใส่หน่อย
คาปิบาร่า
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยหน้าตาเหมือนพี่บัสแต่ว่าเหมาะกับผมมากกว่า
โอ้โห ว่าอะไรนะน้อง
แม่ผมรู้ว่ามันเป็นของพี่ก็หน้าตาเหมือนเจ้าของไง
น้องหมดค่าแฟชั่นไปเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
แฟชั่นถูกเหรอ
อ๋อรวย
3-4M ครับ
3-4M เองเหรอ
ใช่
ทั้งหมดในตัวนะ
ชิ้นละ อืมผมมีประมาณ17ชิ้น10 1 2 3 4 5 6 7 10กว่าชิ้นครับถือว่า ผมตีเองบ้างนิดหน่อย
นั่นไงปืนบวกสี่
นั่นนะผมอยากได้กะปิปลาร้า
ขี้จุ ครับ
แล้วพี่บัสอ่ะ
ทำไมเรียกพี่หยินว่าอาหยินแต่เรียกคนนู้นว่าพี่อ่ะ
อ้าวผมเรียกพี่เขาเป็นอะไรกับแม่ผมอ่ะ ลุงหน่อยครับ
อะไรนะไม่ใช่นะน้องเรียกพี่
ไอเห็นบอกว่าให้เรียกลุง
ถูกแล้วครับเรี ยกพี่ถูกแล้วครับเรียกพี่ถูกแล้ว
เฮ้ยน้อง ลงมาพูดทำไมลงมา
อ้าว อ้าว